ครับ
ใกล้เจอตัวแล้วไอ้ไอ้แก๊งห้องเจ็ดที่ท้ามวยไทย
อืม เอ้ยนี่ไอ้นี่น่าโดน
ไอ้ผมยาวเป๋ไหม
เออเออเออมีไหมพี่พี่พี่เอามาขึ้นหน่อย
อ่าไอ้ไอ้ ก็พอดีมันมันมันมีเรื่องที่ผมทำเรื่องเขมรด้วย
อืม
และเขมรมันมีปัญหา
ครับ
ผมทำเรื่องกวาดล้างแรงงานต่างด้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเจอไอ้คนนี้มันท้าทายไงแต่มันมันมันออกมันออกตัวแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
มันนำคลิปออกตัวขอโทษแล้วว่ามันทะเลาะกับเพื่อนมัน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยจะท้าต่อยมวยไทยกัน
อืม
บอกไอ้เหี้ยมวยมวยกุนขแมร์มึงก็ได้ใช่ป่ะกุนขแมร์มึงก็มีมวยอยู่ทำไมมึงต้องพูดมวยไทย
อืมอืมครับ อืม
แล้วนักมวยเขาก็เอ็มตัวลายไง
อ่า
เอ็มตัวลายเขาก็ไปทักมาเหมือนแบบเอ็มเขาก็บอกมันขอโทษมันแล้วนะพี่โพสต์ลง Facebook เรียบร้อยเออบอกโอเคถ้ามันขอโทษก็โอเคจบแต่หลังจากวันนั้นขอโทษกับเอ็มคนก็ไปขุดวีรกรรมของมัน
เยอะเหมือนกัน
โอ้ยมันเพียบแต่คือมันเจอของจริงพอเจอของจริงแล้วป๊อตไงถอดถอดใจก็เลยเออ
ก็คือไม่เอาแล้ว
ไม่เอาโถเราก็รู้อยู่มันมีเคสหนึ่งนะพาพี่ไปที่ประชาชื่นสามสิบเจ็ดมึงมาเลยพอผมไปบอกพิกัดเลยนะทำงานอยู่ที่นี่ถ่ายรูปโรงเบียร์ผมไปล่ามันจนเจอเจอที่โรงเบียร์โรงเบียร์เนี่ยมันมันเป็นข้ออ้างว่าเขาทำงานแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในแคมป์คนงานอ่าแล้วทีเนี้ยพอเราไปเสร็จปุ๊บก็อยากจะไปเจอมันอ่ะมันบอกว่ามึงพามาเลยนะเต้นะกูจะกระทืบมึงนู่นนี่นั่นในเฮ้ยนี่ประเทศไทยมึงจะกระทืบคนไทยบนผืนแผ่นดินไทย
เออ อืมอืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืม เออ ใช่ที่ไหน
ได้ดิเดี๋ยวกูไปให้มึงกระทืบก็ไปกันไปเสร็จปั๊บแม่งแจ้งตำรวจ
เออ เอ้า
แม่งแจ้งตำรวจ
อ่อนดอยเหลือเกินอ่ะ
บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนมาคุกคามผมก็เลยถามตำรวจตำรวจคนแจ้งเบอร์อะไรโทรไปถามดิแม่งอยู่ในนี้แหละพอผมถามมาหมดแล้วแม่งอยู่ในนี้
เด้
เออแม่งสักพักหนึ่งตำรวจบอกว่ามันไม่รับสาย
เออ
บอกแต่เสียงมันเสียงต่างด้าวบอกเอาเหรออ๋อไอ้เหี้ยพวกมึงนี่เก่งโซเชียลจริงๆนะ
เออ ครับผม